เขมถาโตรนะครับได้ ให้ความเมตตานะครับมา นำเรียนพิธีการอยู่ใน วัดถ้ำพระภูน้อยแห่งนี้นะครับ ก็อาจจะขึ้นไปข้างบนก็จะมีพิธีกรอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นการนำเรียน พิธีการ พี่น้องของเราก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญมาจัดแถว แล้วก็อธิษฐานนะครับ ข้าว ที่เราใส่ นะครับขอให้เป็นบุญกุศลนะครับ การใส่บาตร บางท่านก็จะเน้นในการถอดรองเท้ากลัวมันผิดนะครับจริงๆแล้วมันเป็นประเพณีตามที่ผมศึกษามานะครับเป็นประเพณี เป็นประเพณีไม่ได้อยู่พระธรรมวินัยนะครับตรงนี้ บางคนก็บอกว่า มัน ผิดวินัยนะครับตามที่ศึกษามานะครับหรือผมจะศึกษาไม่ไม่ละเอียดนะครับมันเป็นธรรมเนียมนะครับให้ความเคารพให้ความนอบน้อมนะครับให้ความสักการะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นการให้เกียรติอีก แบบหนึ่งนะครับการที่ ถอดรองเท้านะครับ หลังจากตั้งขบวนไปพอสมควรนะครับท่านก็ตั้ง ด้านหลังของครูบาอาจารย์นะครับเพราะว่าท่านจะเดินวนมาอยู่นะครับเดินวนมา พอสมควรนะครับพอสมควรแล้วก็ต้องตั้งเป็นสองแถวก็ได้นะครับตั้งเป็นสอง